สวัสดีพี่น้องครับ ยามคืนครับมื้อนี้ยามคืนมาหากินยามคืนครับ อยู่กับช่องบ่าวฟรีสไตล์ก็นะครับมื้อนี้ มื้อนี้มาสองคนกับทีมงาน ก็คือต่อฟรีสไตล์ครับนี่ครับ อ่ะทักทายท่านผู้ชมเลย
สวัสดีครับวันนี้ผม นี่ครับนั่นมาสิมามาหากิโลนั่น
เอานี่ละพี่น้องมื้อนี้มาหากินเด้อ
ทั้งในเคลียร์แนมไปเห็นเลยนี่
ใส่ใส่
นี่
โอ้พี่น้องกี่รอเด้อมื้อนี้มาหากี่รอพี่น้อง
ตัวดำงามครับ
ไอ หาอยู่หากินแบบ ชาวบ้านเด้อพี่น้อง
นี่ครับสองตัวเลยครับ
มื้อนี้ มาหาไต่จีรอ ก็คือจิ้งหรีดนั่นแหละพี่น้อง จิ้งหรีดโตสีดำๆสีเท่าๆนั่นนะเดี๋ยว ผมสีทายไปเรื่อยๆนะครับให้ต่อพี่ตายจับถ้าแม่นได้ตัวใหญ่ เดี๋ยวก็เสียมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้พี่น้องเอา
นี่ครับ
ไปเลยครับลุยไปเลย
ตัวใหญ่นึง
ได้ปะ นี่ครับอันนี้เอารุดรุดรุด
นี่นี่
นี่ครับพี่น้องมันเป็นตัวสีเดี๋ยวเอาไฟออกมึงเออนี่ครับพี่น้องนี่เห็นปะเห็นแต่ดากมันนี่ นี่นะครับกิโลแล้วก็สิมีอีกอย่างหนึ่งกับอันโตสีดำๆเนาะ
แมนอันนั้นอีดำ
อันนี้
คืออีดำ
สีดำกิโลดำอันนี้ก็ ผมพึ่งมาบางนึงนี่แล้วครับพี่น้องนี่ให้ต่อพี่ตายจับได้จักโตแล้วนี่ กับประมาณหาหกโตแล้วพี่น้องนี่นี่เดี๋ยวผมสิจับไปเรื่อยๆก็ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งไปเรื่อยนะครับ ก็คือเป็น <coughs> วิถีชีวิตการหาอยู่หากินนะพี่น้องไต่กิโลเป็นคลิปแรกเลยนี่ ของ ของช่องบ่าวฟรีสไตล์เนาะแม่นบ่ต่อฟรีสไตล์เนาะ
ผมกับบ่ได้มาถ่ายโดนหรอกครับ
ต่อฟรีตายบ่ได้มา
ถ้าเบียกค่างาน
ถ่ายน้ำลายโดนละ หลายมือแล้วโดนแล้วกะ นักเรียนเนาะนักเรียนก็ต้องทำหน้าที่เจ้าของให้ เสร็จรุ่ล่วงไปกะเรียนก็คือเรียนถ้าว่างก็สิได้มาถ่ายน้ำ ผมก็สิได้ถ่ายพี่น้องได้เบิ่งเรื่อยๆเนาะ กะย่ำขึ้นก็บ่ค่อยเห็นปานใดเด้อพี่น้องสิจับได้ก็สิให้เบิ่งอยู่ดอก ก็สิหาไปเรื่อย เดี๋ยวอันสิบอก อุปกรณ์กันเด้อพี่น้องนี่อุปกรณ์ก็สิมี
ก้านตาลครับ
ก้านตาลแล้วก็ขวดน้ำเอาไว้ใส่กิโลพี่น้องก้านตาลก็คือเอาไว้
เกียร์
เอาไว้เคลียร์เอาไว้ปัดให้มันออกมานี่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  นี่นี่ยังกระโดดมาตรงนี้เมื่อกี้
เห็นไหม
เห็นไหม กระโดดมาเมื่อกี้
กิโลน้อย
ตัวน้อยป่ะ
ตัวหน่อยตัวหน่อยครับ
ตัวน้อยครับพี่น้อง
ปล่อยไว้ปล่อยไว้
ตัวน้อยปล่อยทำพันธุ์นี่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 
เอ๊ะตัวหน่อยจุดปะ
ตัวน้อยป่ะ
ไม่แต่มันชุ่มมึงเนี่ยแต่ว่าหน่อย
นี่พี่น้องตัวน้อยนี่อยู่หมองไฟผมข้างๆไฟนี่นี่
นี่นี่ นี่ครับ
นี่นี่เออเห็นเลยนี่นี่นี่เอาไฟต่อพี่ตายสองมึงนี่พี่น้อง
นี่นี่
แต่มันโตหน่อยเอาเอาไว้ทำพันธุ์เนาะ
นี่โอ้นี่
นี่ครับพี่น้องนี่
ดูนะครับ นี่
นี่ครับเดี๋ยวถ่ายเบิ้งไกลๆเลย นี่นี่นี่เห็นบ่พี่น้องเนี่ยนี่ตัวดำแต่บ่ทันออกปีกเอาจับเลย
นี่
มา จีรอก็ก็สิเป็นอาหารเนาะพี่น้องก็สิเฮ็ดอาหารได้หลายอย่างอยู่ดอก ก็สิทอดแน่ป่นแน่
คน
อยู่นี่อัน อยู่นี่ก็ แถวบ้านนี่ก็สิมีหมกนำ ผู้ลางคนเขาก็ มักกินหมกเนาะพี่น้องมันสิมีหมกจีรอ บางคนก็ทอดบางคนก็ป่น แต่ แต่ผมในความคิดผมผมว่าป่นจีรอแซ่บที่สุดแล้วพี่น้องเพราะว่า ผมมักกินนะป่นจีรอ แซ่บแห้งพี่น้อง ไผบ่เชื่อ ลองเบิ่งได้ครับลองจับจีรอแล้วเอาไปป่นครับ เอาไปป่นกินพี่น้อง กินกับผักนี่โอ้ยแซ่บหลายพี่น้อง ข้าวฮ้อนๆเอาพี่น้องเดี๋ยว ผมขอขอตัวจับจังน้อยกันได้อพี่น้องเดี๋ยวสิให้เบิ้งไปเรื่อยๆพี่น้องถ้าพ่อตัวใหญ่ก็สิถ่ายเบิ้งได้อพี่น้อง เพราะว่ามันก็อาจสิหายากเนี่ยช่วงนี้หาอยู่หากินเนาะพี่น้อง ไปขอตัวจับจังน้อยกันครับ เอาพี่น้องอันนี้ผมพ่อเองนะครับบักตัวสีดำนี่พี่น้องมันก็สิเป็นประมาณนี้พี่น้อง ตัวสีดำ
ไหน
นี่ครับ
คุบไหวะ
นี่เดี๋ยวให้ต่อพี่ตายจับให้ครับเอาจับไปเนี่ย มาบ
นะครับเป็นตรงสีเนาะ
นี่เอามาเบิ้งใกล้ๆเบิ้ง นี่พี่น้องกะสีประมาณนี้นะโต ที่ว่าบักกิโลดำนี่พี่น้องโตนี่ละแซ่บแซ่บกับหมูพี่น้อง ทอด กินกับกรอบกับแซ่บป่นกับแซ่บ
มันเลยครับทอดนี่มันเลยล่ะ
เมียนครับเอามาใส่
มันหรือกิโลวะ
ใส่กระปุกไว้
มันเป็นมันหรือมันกิโล
มันคือจีโรนี่ละ
มันมาสรุปแล้วเขามาไต่มันหรือไต่กิโล
จับได้แล้วห้องกับสิใส่ ขวดไว้เด้อพี่น้อง ก็สิหาไปเรื่อยก็สิขวด สิปัดไปเรื่อยสิตามทุ่งหน้า สิมีเฟืองแน่มีหญ้าแน่ก็มันก็สิโดดออกมา
แต่ว่าเอาครับท่านผู้ชม ไต่กิโล ส่วนมากหญ้ามันสิบ่ค่อยอยู่ครับมันสิอยู่ในเฟื่องหลายๆครับ
แมนบ่
แม่นครับ
แมนครับต่อฟรีตายผู้รู้
นี่ยังบ่ถึงที่เด็ดครับนั่นเห็นบ่บ่บ่ขาดครับอีดำเต็มเลยครับพี่
ใส่ใส่
โอ้หลายครับ นี่
ได้ยักตัว
สองตัวครับเดียวเท่าเดียว พี่เห็นบ่
สองตัวบ่
งามงามงาม
สวย นี่นะพี่น้องโตกำลังสวยเลยช่วงนี้ทอดกินกรอบๆปน
มันคักแล้วครับช่วงนี้
เมนพี่น้อง
ช่วงเดือนหามันก็สิแซ่บ อยู่
ช่วงนี้ก็สิพอแต่ตัวน้อยๆบ่ทันออกปีกปานใดเนาะ
เดือนหาครับมันจะค่อยไง
เมน ช่วงนี้แต่ว่าคนก็เริ่มหาแล้วพี่น้อง ทั้งคุณก็สิมีไฟคนหาแน่ แต่ก็บ่ค่อยหลายปานใด ต้อง ถ้ายามใด ที่ว่าย่ำเว้นนะพี่น้อง อากาศร้อนๆนะเตรียมโตเลยพี่น้อง หกโมงกว่าๆนี่มืดๆนี่ออกมาเลยพี่น้อง
ครับท่านท่านผู้ชมตอนนี้อยู่หน้าท่านผู้ชมนี่ยินเสียงกิโลมันห่องวะนี่อีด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 นี่
แมนครับอันนี้คือเสียงกิโลห้องเต็มทุ่งนานี่พี่น้อง
เสียงกิโลถ้าท่านผู้ชมบ่อยากเคลียร์บ่อยากหยังกะ เอาเสียงเปิดเสียงกิโลในช่อง YouTube เอาด้วยครับ มันสิดังแห้ง
เปิดเสียงกิโลเอามาหล่อมันนะบ่
แมนครับมันสิมาเลย มามาแต่ว่า อันนี้พี่ข้านครับรถใหญ่ออกมา พี่ข้านครับรถใหญ่เนี่ยต่อไฟอันนี้นะครับมันต้องต่อไฟแจ้งๆแล้วก็เปิดใส่รถใหญ่มันดังแห้งอีดมันก็สิมาเลยครับท่านผู้ชม
กสิหาไปเรื่อยๆเนาะพี่น้อง เอาละเดี๋ยว ขอตัว จับก่อนจะน้อยพี่น้องเดี๋ยวจังมาสรุปผลกันเบิ่งผลงานว่าคืนนี้สิได้กิโลหลายบ่ ไปครับรอชมเลยครับ เอาครับพี่น้องอันนี้เฮาก็ จับมาได้ประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งผลงานก่อนจะน้อย
ยังมาหอดเครื่องประมาณสามสิบนาที
มันครึ่งชั่วโมงแล้วพี่น้องเฮาก็สิได้ประมาณซ้ำนี้เนาะกิโลอยู่ซื้อที่ล่ะเย็บดินไหม เออนี่พี่น้อง นี่ กะสิแพงเติบพี่น้องเนาะพี่น้อง
ใช่ละ
มันกะสิ
นี่ต้น
โลนึงกะสิประมาณ ร้อยห้าสิบมั้งพี่น้องแต่ผมจำไม่ผิดนะช่วงนี้แต่มันสิไปแพงช่วง ช่วง ที่ว่า
นี่ครับ
มีน้ำพี่น้องเอาเห็นแล้วบ่
ไงไง นี่นี่
เดี๋ยวไปเบิ่งกันพี่น้อง
นี่ไงแห้งวางเอาเลย นี่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยนี่พี่น้องโตนี่สุดยอดเลย นี่ครับนี่นี่นี่ครับนี่โตสีดำเทียพี่น้องทอดนี่มันแห้งกินแซ่บ ป่นก็ได้ ว่าแต่ป่นนะเนาะ ก็คือสีแซ่บละ เดี๋ยวก็ช่วงนี้ก็ช่วงท้ายๆแล้วพี่น้อง ก็สีท้าย ให้เบิ่งเรื่อยๆเพราะไฟ
นี่ตัวใหญ่แห้ง
ไฟเบ็ด ต่อพี่ตายสิเบิดละใส่ โอ้นี่ตัวนี้ก็ ตัวนี้ว่าท่านปีกว่าท่านออกอันนี้เขาเอิ้นจีรออย่างนี้
จิโร่ดำเหมือนกันล่ะแต่ปีกท่านได้ออกครับ
จีรอดำ
นี่ปีกเริ่มออกแล้วนี่
นี่ตัวนี้ก็มันนี่กันพี่น้องออกมันมัน กินยำยำเสียบทอดก่อนเด้บ่ได้ยำเลยเด้
โอ้ยใส่ปีกก่อน
เอาขี้ออกน้ำบ่
เอาออกแล้วเนาะเอาออกกับแข็ง
โอ้เมนเมนพี่น้องขั้นตอนก็สิเอาขี้ออกน้ำกับพุละ ให้แม่ใหญ่ พุละเอาออกเล่าเป็นเสี้ยนเอาขี้กิโลออก โอ้ยคือมีแต่ฝุ่นเนาะ
งามงามงาม ไฟออกไปแน่มาเห็น
เดี๋ยวไปซองให้ พอพี่ตายหาจังน้อยเนาะพี่น้องนี่
อู้นี่นี่
วิธีการหาก็สิ หาไปตามทุ่งนาสิพี่น้องปัดปัดตาม หญ้าตามกองเฟืองสิมันสิออกมาแต่ช่วงช่วงนี้ก็สิบ่ค่อยหลายปานใดพี่น้องก็สิไปหลายช่วง ช่วงเดือนหาบ่ มกรากุมภามีนาเมษา พฤษภา ช่วงพฤษภาล่ะพี่น้องหลายคนออกหาหลายอันนี้ ได้มาอีกแล้วสองตัวสีดำ
ไฟออกแน่มาเห็น
เสียงพระสวด งานบุญบ่ อาจสิงานบุญละพี่น้อง อาจจะมีเสียงพระสวดแทรกมาเนี่ยก็ ขอโทษขออภัยกันได้พี่น้อง
แน่มาเห็น
แม่นบ่เห็นบ่ อาจจะหาเรื่อยๆ พอได้กินเนาะพี่น้องหาอยู่หากินแบบเช่าฟรีสไตล์กะ มีหมานแหน่บ่หมานแหน่ มื้อนี้ทีมงานบ่มา ทีมงานหลายอยู่พี่น้องแต่บ่มามื้อนี้มาสองคน ได้อีกแล้วบ่ อืมตัวนี้กำลังงามเลย
ผม อยากใช้เบ็ดเลยไหม
อยากใส่เบ็ดบ่
ตอนไหนมัน ว่านเขากันวะ
อยากใส่เบ็ดกับบ่ทันได้ใส่ดอกบ่มีปลาดอก
ใส่ในสาเขาเลยว่ารักใส่ไหมครับท่านผู้ชม
บ่ทันมีปลา ใส่ในสากับ บ่ได้เราถือค้อนเขาดี
อยากให้ผมเห็นหยังคอมเมนต์มาครับผมสิเฮ็ดให้เบิ่งแต่ว่าเอาแบบ กวนตีนกวนตีนเอาได้ด้วยครับ
นี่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 เห็นแล้วเห็นแล้ว
ถึงไงบ่
ตัวหนึงนี่นี่นี่ นี่พี่น้องนี่
นี่ครับนี่ครับโอ้ย
นี่เอาจับมันมา มาบ
อืม
นี่ สวยตัวสวยเลยพี่น้อง แต่อยากได้บอกตัวดำๆนะตัวที่มัน
งามงามงาม
ปีกมันดำๆนั่น
ดำไงเนาะ ดำไงดำไง
ตัวนั่นแหละเสียบ
ดำใหญ่ ไฟออกทีหลังนี่ครับอู้เอาบ่ขาดคำ
หื
นี่ดำไงครับ
เจอแล้วบ่
นี่นี่นี่ของแท้เลยนี่ ว่าบ่ขาดคำนี่
อืมนี่พี่น้อง
เจ้าดำใหญ่
ให้ถ่ายเบิ้งไกลๆเลยนี่โตมันนี่ เอาจับมันมาบัดทีนี้
เจ้าดำเอ้าเอ้าเอ้าสองตัวสองตัว
หื
นึกว่าแต่ตัวเดียวหามึง
สองตัวบ่
บัก ปีกำลังสิออกครับนี่
สวยสวย
งามงามงาม เดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์วงเคลียร์นี่ครับ
เคลียร์พี่น้องเคลียร์ตามกองเฟืองที่มันอยู่
โอ้ยนี่
ตามทุ่งนาสิ
ตัวนึง
อันนี้ก็เป็นครั้งแรกเลยพี่น้องนี่ที่จะได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งนี่ ถ่ายคลิปจับกิโลนี่ ส่วนมากก็สิถ่ายแต่ดักหนูล่ะ หนูก็สิเบิดแล้วบ่มีหมองหาแล้วพี่น้อง กันนี่ละมาหาจับกิโลนี่ละแทนดักหนู
ผมก็อยู่ท้ายให้พี่น้องเบิ้งเรื่อยๆครับ ช่วงนี้
ไฟยังไง พี่น้องปุ่น
มีดำดำดำอีกแล้วครับ
มีไฟทั้งปุ่นคนคือสิมองคนหากิโลละ เจออีกแล้วบ่
มีดำ ดำดำ
เอาพี่น้อง ไปชม ได้อีกแล้ว ตอนตายว่าเห็นอีกแล้ว ใช่
นี่นี่ยามาทางนี้มาสิมุดเขาก่อน
โอ้นี่นี่พี่น้องนี่ดำๆนี่
มันหลีมันหลีดำปีก
นี่ ไกลๆเลยนี่เอาจับมันมา
จับเลย
เอามันมา เอามันมา
นี่
ไหนขอเบิ้งแบบชัดๆเลยนะ อืม
นี่ครับ
นี่ละ โอ้เอาเก็บครับ
งามงาม
แต่อันที่รอที่จับขึ้นนี่เด้อพี่น้อง เมนู เมนูมืออื่นก็ น่าสิป่นล่ะเป็นเมนูเด็ดเลยของอันของหมู่บ้านนี่นะพี่น้องในหมู่บ้านเพราะส่วนมาก พวกแม่ใหญ่พ่อใหญ่เขาก็สิมักปนนะมักกินปน แถวๆนี่ก็กินกับผัก
ไฟเริ่มอ่อน
ไฟเริ่มอ่อนแล้วบ่ เอาละพี่น้อง ก็น่าสิได้เวลา สิได้เวลาเมื่อเนาะพี่น้องไฟก็สิเบิดแล้ว
ใส่อีกก่อนครับจังน้อย
ไฟต่อฟรีตายสิเบิดแล้ว
พอเห็นอยู่พอเห็นอยู่กิโลกับเริ่มมีแน่แล้ว
เดี๋ยวจักหน่อยกันพี่น้องกินน้ำก่อน
มันเอา
อ่ะพี่น้องกินน้ำพอมีแห้งสู่งานต่อจะข้าวแล้ว เดี๋ยวสิมาสรุปผลกันจักหน่อยนะพี่น้องเพราะว่า เดี๋ยวก็สิกลับเลยล่ะ ไฟแบตต่อฟรีตายเริ่มอ่อนแล้วมา
เอาครับ
มาสรุปผลให้พี่น้องได้เบิ่ง
วันนี้ คลิปนี้ก็ มวนบ่มวนก็อย่าว่ากันเด้อครับนี่ เพราะว่าเป็นหากินแบบบ้านๆกิโลก็พอได้ วันนี้เป็นมือแรก
พอได้ปนอยู่
เป็นมือแรกที่ผมออกมาอันนี้ ปีนี้เพิ่งมาไต่นี่ทุกปีเขามาอันนี้
นี่นี่ ก่อนสิไปก่อนสิไป
ใช่ใช่ละ
นี่ตัวหนึงพี่น้อง
อ๋อนี่
นี่
เห็นว่า
ปิดท้ายปิดท้าย
นี่แน
ปิดท้ายคลิปพอดีเล่ยเอา
เจ้าตัวดำเสร็จค่ะนี่
สวย
เอาครับ
เอาละก่อนที่จากกันพี่น้องเดี๋ยวให้ต่อฟรีไต ฝากช่องแน่ล่าช่องแน่เอา
ก่อนที่จากคลิปผมก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ แล้วก็ คอมเมนต์มานำอยากให้ผมเฮ็ดหนัง อยากให้ผมเฮ็ดหยังกะคอมเมนต์มาเลยครับไป